ใยอาหารมีกี่ประเภทและมีประโยชน์กับร่างกายของเราอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ใยอาหารนะคะแบ่งได้เป็นสองประเภทค่ะ หนึ่ง ชนิดละลายน้ำได้โอ้ยอยากจะบอกเลยช่วยดูดซับสารพิษ และเร่งเวลาในการขับถ่าย จึงลดโอกาสที่ร่างกายจะดูดซึมสารพิษต่างๆจากอาหาร ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เลยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด จึงช่วยลดปริมาณการใช้อินซูลินสำหรับผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยค่ะ สุดยอดเลย สอง ชนิดละลายน้ำไม่ได้ ทำให้เรารู้สึกอิ่มไว แต่ไม่ให้พลังงาน ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารของเราดีขึ้น ช่วยเพิ่มน้ำหนักอุจจาระ กระตุ้นการขับถ่ายลดอาการท้องผูก ลดการหมักหมมของเสียในลำไส้ของเราด้วยค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาสุขภาพ แล้วก็ทานอาหารแล้วไม่รู้สึกเลยว่ามันช่วยสุขภาพดีขึ้น เราต้องมีตัวช่วย และติดตามพี่ปลานะคะ ในคลิปต่อๆไปเราจะรู้เลยว่าเราต้องรับประทานใยอาหารชนิดไหน เชื่อพี่ปลานะคะ